การพร้อมสามสองหนึ่ง
ครับมาดูครับว่าโรงเรียนขัตติยวงศากับโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคมนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะที่ผ่านมาก็คือเสื้อสีเขียว เออเสื้อสีเขียวครับโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคมนั้นชนะไปนะครับในรอบแรก มาดูรอบที่สองครับดูรอบที่สองว่า ใครจะเป็นผู้เข้าเส้นชัยรอบนี้ ถ้าเข้าเส้นชัยไปรอบนี้ของเมืองน้อยก็จะเป็นผู้ชนะไปรอบนี้ไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนขัตติยวงศา รอบนี้ชนะไปก็จะเป็นการตีเสมอเพื่อเข้าชิงเพื่อเข้าแข่งขันใหม่ในรอบที่สามนะครับ ผ่านเจ็ดไปแล้วนะครับขัตติยวงศา ขัตติยวงศาผ่านมาแล้วมีโอกาสที่จะเข้าไปในแปดแล้วครับเก้าแล้วครับขัตติยวงศามีโอกาสที่จะไปตีเสมอ ไม่ใช่ครับ เมืองน้อย ผิดพลาดครับเมืองน้อยชนะนะครับ